ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นะคะ พี่บายก็มาอยู่บ้าน อ่าเพื่อนคนไทยนะคะ หลังจากเรากลับมาจากการเผาศพนะคะเพื่อนเราก็มาปาร์ตี้กันที่บ้านนะคะเพื่อนเนาะปาร์ตี้งานหลังงานงานเผานะคะเพื่อน เพราะว่าอ่า คนตายชอบปาร์ตี้นั้นเพื่อนเออมีเมียคนไทยชอบปาร์ตี้กันเลย จัดปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ นี่นะคะเพื่อน เพื่อนคนไทยหลาย ๆ คนนะคะ นี่เนาะ เรามากินแบบง่าย ๆ นะคะ อาหารกำลังเสิร์ฟนะคะเพื่อน ทำเองเนาะอาหารกำลังเสิร์ฟนะคะเพื่อนนี่เนาะ ทำอยู่บนบ้านโน่นนะคะนี่เนาะกลุ่ม ฝรั่งก็กินอยู่มุมนี้นะคะ วันนี้นะก็เรามา สังสรรค์นะคะ หลังจาก วันเผานะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ กินแบบง่าย ๆนะคะ สไตล์ต่างแดนพี่ เพื่อนนี่งานศพใส่เสื้อธรรมดานี่บ่เสื้อสีแดงนั่นเพื่อน เอาแบบสบายๆนะคะเพื่อนๆเนาะเลยพามาให้ดูนิดนึงนะคะ
I like potato.
เพื่อนมาดูอาหารนะ แกงฟักทองเพื่อนแกงฟักทอง
You want photo?
แกงฟักทอง
You want photo?
Yeah, this is a curry. Yeah, I I do it.
You made it curry?
No, no. Ah, someone made. แกงฟักทองเพื่อนแกงฟักทองนะคะ This is a beef. Eh? This is a beef.
Beef, yeah, that's beef. That's beef.
Yeah, beef. Curry beef with pumpkin นะคะเพื่อนนอนเพื่อน พามาให้เบิงอาหารเพิ่งจะลงมาเสิร์ฟนั้นเพื่อนยังมาไม่ครบนะคะ ไก่นะคะ ไก่ทอด น้ำจิ้มอะไรเพื่อนนี่น้ำจิ้ม something. This is a with a prawn on what's that fish นะคะเพื่อน ปลาตัวใหญ่เพื่อนในนี้ปลาตัวใหญ่ can open ในนี้ spring roll is spring roll เพื่อนมีข้าวผัดนี่กุ้งนะคะเพื่อนเนาะ แซนด์วิชต่างๆนะคะ เค้กนั่นเพื่อน เค้กเค้กใบเตยใช่ไหมเออ เค้กใบเตยนะคะเพื่อนนี่เนาะ
The dog is the daughter.
นี่ เราให้ดูบรรยากาศนี่เนาะ นิดนึงเพื่อน นิดนึงนะคะเพื่อน นี่แม่ครัวกำลังอาหารมาเสิร์ฟนะคะ
What's that? ที่แล็บเราอยู่ไหนอะ
Chicken นะคะ